ตรงนั้นเนี่ยจริงๆเหตุผลเนี่ยมันมาจากกรณีที่เกิดการลุกล้ำอธิปไตยนะครับเราเรียกกันว่ารูปตัวยูพื้นที่รูปตัวยูกับพื้นที่รูปตัวกอ สองพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่มันเป็นลักษณะเป็นจะงอยยื่นเข้าไปในพื้นที่ไปในฝั่งของฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีการลักษณะดัดแปลงภูมิประเทศก็คือมีการขุดคูนะครับทำให้กระแสน้ำเปลี่ยนทิศทางแล้วก็ตัดพื้นที่ส่วนที่เป็นจะงอยเนี่ยออกไป สิ่งที่ทางทหารตรวจพบก็คือหลังจากที่เราตรวจพบแล้วเนี่ยเราก็มีการ พยายามปรับภูมิประเทศให้กลับมาเหมือนเดิมปรับเส้นทางน้ำโดยการถมคูที่เกิดขึ้นใหม่นะครับเราก็ทำโดยทหารเป็นคนทำเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอชาวบ้านจังหวัดชาวพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีท่านรับทราบเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาช่วยกับฝ่ายทหารในการที่ใช้เครื่องมือหนักนะครับใช้แรงงานแล้วก็ใช้กำลังทรัพย์ที่เข้ามาช่วยในการถมคูเล็กๆนั้นนะเพื่อให้ดินแดนนะกลับมาเป็นของเหมือนเดิมแล้วนอกจากนั้นก็ยังเล็งเห็นว่าระหว่างพื้นที่กับตัวยูกับตัวกอเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความยากลำบากในการเข้าถึงนะครับแล้วก็การส่งกำลังบำรุงนะครับแล้วก็การดำเนินการทางยุทธวิธี ชาวบ้านก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็มีการรวมกลุ่มกันนะครับโดยทั้งทุกภาคส่วนเลยครับตั้งแต่ผู้นำท้องถิ่นนะครับแล้วก็ ส่วนภาคส่วนต่างๆก็ได้มาร่วมมือกันในการที่จะระดมทุนนะครับในการจัดหา งบประมาณจัดหาเครื่องมือเครื่องไม้จัดหาแรงงานนะครับสร้างถนนบริเวณระหว่างพื้นที่ตัวอยู่กับพื้นที่ตัวกอซึ่งเป็นระยะทางประมาณ15 กิโลเมตร